สวัสดีนะคะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายเนาะที่เราจะมาเรียนกันนะคะ แต่ว่าคงเวลาไม่พอเนาะคุณครูก็เลยต้องอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ มาสอนนักเรียนเนาะในเรื่องของการเขียนบรรณานุกรมสำคัญไหมก็สำคัญแหละ เพราะว่าออกเป็นข้อสอบข้อเขียนจำนวน 5 ข้อเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนบรรณานุกรมเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าบรรณานุกรม บรรณานุกรมคืออะไร บรรณานุกรมค่ะ ก็คือการรวบรวมเนาะรายชื่อหนังสือ เอกสารสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วก็สื่อประเภทต่างๆเลย ที่เราใช้เนี่ยประกอบข้อมูลอ้างอิงในการเขียนนะคะ เนาะ โดยต้องระบุเอาไว้ส่วนท้ายของหนังสือ งานวิจัยหรืออะไรก็ตามนะคะ ต้องแสดงความน่าเชื่อถือ เพื่อแสดงความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั่นเอง อย่างนักเรียนในม.5 ที่ผ่านมาเนาะ ในสมัยม.4 นักเรียนก็จะได้ทำ IS ใช่ไหม IS ก็ต้องมีการค้นหาข้อมูลตามที่ต่างๆ สุดท้ายแล้วนะคะ ในท้ายเล่มของ IS เนี่ย เราก็จะมีการเขียนบรรณานุกรมเนาะ เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือของข้อมูลว่าที่เราเอาข้อมูลมาเนี่ยไม่ได้คิดขึ้นเองหรือว่าอะไรเนาะ ไปเอาตามเอกสารต่างๆ แล้วก็เป็นการให้เครดิตกับข้อมูลของเขาด้วยว่าเราไปหยิบยกข้อมูลของใครมานั่นเองนะคะ มาดูซิว่าการเขียนบรรณานุกรมเนาะ อันแรกเลยเป็นการเขียนบรรณานุกรมของหนังสือทั่วไป เราไปเข้าห้องสมุดแล้วเราก็ไปหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ การที่เราจะอ้างอิงมันก็ต้องมีแบบเนาะแบบแผนของมันนะคะ ในการเขียนก็คือขึ้นด้วยชื่อและก็นามสกุลนะคะ ชื่อไอ้ที่เป็นขีดตรงนี้คือเคาะ1ครั้งหรือเว้นวรรค1ทีนั่นเองก็จะเป็นชื่อเว้นนามสกุลและก็ลงท้ายด้วยจุดนะคะ แล้วก็เคาะ ปีที่พิมพ์หนังสือมันจะต้องปรากฏปีที่พิมพ์อยู่แล้วเนาะ เราก็ใส่ไปเป็นวงเล็บ ปี 2565 เนาะ แล้วก็จุดนะคะ จุดนอกวงเล็บแบบนี้เลยเนาะ ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่อง อะไร เราก็เขียนไป ทำไมคุณครูถึงทำชื่อเรื่อง เป็นสีที่แตกต่างจากเขา เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสอนตอนท้ายอีกทีหนึ่งว่าทำไมชื่อเรื่องต้องเป็นอย่างนั้น เพราะเราจะต้อง ไฮไลท์หรือทำชื่อเรื่องที่แตกต่างกว่าตรงส่วนอื่นนะคะ ต่อมาครั้งที่พิมพ์ตรงนี้ ถ้าพิมพ์ครั้งเดียวไม่ได้มีพิมพ์ครั้งที่2ครั้งที่3เนาะ ก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ก็คือตัดทิ้งไปเลย แต่ถ้ามีพิมพ์ครั้งที่2ก็เขียนไปเลยว่าพิมพ์ครั้งที่2นะคะ ตรงนี้เนาะ ต่อมาเมืองที่พิมพ์นะคะ ก็เช่นพิมพ์ที่กรุงเทพก็เขียนกรุงเทพเนาะ แล้วก็จะมีจุดตรงนี้จำเป็นต้องมีจุด2จุดตรงนี้นะคะ เคาะ1ครั้งแล้วก็บอกชื่อสำนักพิมพ์ไป เช่นสำนักพิมพ์อมรินทร์นายอินทร์อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปเนาะ แล้วก็ลงท้ายด้วยจุด อันนี้เป็นการเขียนบรรณานุกรมของหนังสือทั่วไปเนาะ ต่อมาเป็นการเขียนบรรณานุกรมของ งานวิจัยบางทีเราไปเอางานวิจัยของคนอื่นเขามานะคะ เราเอามาอ้างอิงมันก็จะเขียนไม่เหมือนกับหนังสือเนาะ แต่จะเริ่มต้นได้คล้ายๆกันคือเริ่มต้นด้วยชื่อแล้วก็นามสกุลชื่อจุดเว้นวรรคหน่อยนึงนะชื่อนามสกุลแล้วก็มีจุด นะคะเคาะหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็ปีที่พิมพ์นะคะ ปีที่พิมพ์จะต้องมีเนาะชื่องานวิจัย งานวิจัยของเขาชื่องานวิจัยอะไรยังไง นักเรียนก็เขียนเอามาให้หมดนะคะ แล้วก็จะมีหมายเลขนะคะ ประจำรายงานบางทีมันจะมีหมายเลข มันขึ้นอยู่กับ มหาวิทยาลัยเนาะซึ่งตรงนี้ถ้ามีก็เขียนมาไม่มีก็จบด้วยชื่อของงานวิจัยนั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่3นะเป็นการเขียนบรรณานุกรมของวารสาร บางทีเราไปเอาบทความหรืออะไรของใครมาเนาะวารสาร มีเนื้อหามีสาระเราก็เอามาก็จะเป็น เริ่มแรกด้วยชื่อผู้เขียนบทความจะเห็นว่าทุกอย่างจะเริ่มด้วยชื่อผู้เขียนทั้งนั้น อันนี้ก็เขียนไปเลยชื่อผู้เขียนบทความนะคะบางทีเขาใช้เป็นนามปากกาก็มีเนาะแล้วก็จุด แล้วก็เว้นวรรคนะคะ1เคาะแล้วก็ใส่ปี นะคะ แล้วก็ใส่เป็นลูกน้ำวันเดือนนะคะ ตรงนี้เนาะตรงนี้แล้วก็จุดเนาะแล้วก็เคาะ1เคาะชื่อบทความบางทีมันมีชื่อบทความด้วยนะคะ ชื่อบทความคืออะไรเนาะเช่นมองไกล ไกลไกลบ้านอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ชื่อวารสาร เราจะทำ ที่แปลกที่สุดเป็นชื่อของวารสารนะคะแล้วก็ปีที่พิมพ์ฉบับที่แล้วก็เลขหน้า เพราะว่าเราไม่ได้เอาเนื้อหาที่อ้างอิงมาทุกหน้าใช่ไหมเราจะเอาแค่บางหน้าดังนั้นนะเราก็เลยต้องใส่เลขหน้านะคะ ต่อมาเป็นการเขียนบรรณานุกรมหนังสือที่รวมบทความก็คือมีบทความมากมายเลย อันนี้ก็นักเรียนก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าคุณครูเอามาให้ดูเนาะก็จะเหมือนกันเลยขึ้นด้วยชื่อนามสกุลนะคะ ปีที่พิมพ์เนาะชื่อเรื่องนะคะ จุดเนาะตามนี้เลยนะคะในชื่อบรรณาธิการบก.เราคือใครเนาะชื่อหนังสือที่เอามาชื่อรวมอาจจะเป็นรวมบทความยอดฮิตของนิ้วกลมอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่เลขหน้าอะไรยังไงนะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เอามาทั้งเล่มนะเราเอามาเฉพาะบางหน้า เราก็ใส่เลขหน้าไปด้วยนะคะ ต่อมา เป็นอีกอันหนึ่งที่สมัยนี้นิยมที่จะ search หาข้อมูลนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอ้างอิงกัน ดังนั้นนะการที่เราจะอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตเนาะเราใส่นะจ๊ะชื่อนะคะของเจ้าของผลงานนิดนึงเนาะดูว่าเขามีอะไรยังไงนะปีที่พิมพ์หรือว่าปีที่เขา เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนะคะชื่อเรื่องอะไร เราก็เอามาแล้วก็เอา URL สืบค้นจาก URL ไหน เขียนคำว่าสืบค้นจากเว้นวรรคหนึ่งเว้นนะคะ แล้วก็ copy URL มาเลยเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการให้เครดิตเขานะคะว่าเราเนี่ยเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์นี้นั่นเองนะคะ <coughs> มาดูต่อเนาะ มาดูบรรทัดแรกเป็นการขยายความเมื่อกี้เนาะ นักเรียนอาจจะยังงงๆ เขาบอกว่าบรรทัดแรกค่ะของการเขียนบรรณานุกรมเนาะ เขาจะให้เราเริ่มต้นนะคะ เขียนติดเส้นแนวขั้นหน้าก็คือเขียนชิดไปเลยนะคะ เขียนชิดไปเลย หากข้อความเนี่ยที่เราเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม สมมติหนึ่งเล่ม ยาวเกิน1บรรทัด ให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ แล้วก็เขียนเนาะ โดยเขียนแบบไหน ให้เว้นย่อหน้าเข้ามา 7 ตัวอักษรนะคะ ก็คือเคาะ ถ้าเราพิมพ์เราก็เคาะแป้นพิมพ์ 7 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วพอตัวที่ 8 นะคะ เราก็เริ่มพิมพ์ตัวอักษรตัวต่อไปได้เลยเนาะ มันก็จะเว้นวรรคเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะห่างกันประมาณ 7 ตัวอักษร เริ่มตัวอักษรที่ 8 แบบนี้นั่นเองเนาะ ต่อมาชื่อผู้แต่งค่ะ ถ้าแต่งคนเดียวไม่มีปัญหาคนไทยเนาะ เขียนชื่อนามสกุลเรียบร้อย ไม่ต้องระบุตำแหน่งไม่ต้องอะไรเนาะ นอกจากคนที่มีบรรดาศักดิ์เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาถ้าเป็นชาวต่างชาติคนเดียวล่ะ ชาวต่างชาติอะส่วนมากเขาไม่ได้ขึ้นเหมือนเรา เราจะเอานามสกุลเขาขึ้นก่อนนะคะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายนี่วรรคตอนแบบนี้นะคะเนาะ แล้วก็ตามด้วยชื่ออักษรย่อของเขาเนาะ จะไม่เหมือนกับคนไทยนะคะ คนไทยจะเอาชื่อขึ้นก่อนเนาะ แต่ว่าต่างชาติจะเอานามสกุลขึ้นก่อน แล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยจะใช้เป็นตัวย่อนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้แต่งสองคนเนาะ ให้เขียนชื่อนามสกุลของคนที่1ก่อนนะคะ และใช้คำว่าและนะคะ เพื่อเชื่อมชื่อและนามสกุลของคนที่2เนาะ แต่ถ้ามันมีมากกว่านี้เราจะเขียน1และ2 1 2 และชาวคณะนะคะ คนที่1 คั่นด้วยคอมมาเนาะ แล้วก็คนที่2และก็ตามด้วยและคณะแบบนี้นะคะ ถ้ามีมากกว่า2คนขึ้นไปเนาะ ต่อมาชื่อหนังสือค่ะ ที่คุณครูบอกแต่แรกแล้วเนาะว่าชื่อหนังสือเนี่ยทำไมถึงมีสีที่แตกต่างกันนะคะ เขาบอกว่ามันแตกต่างคือคุณทำได้แบบนี้มี3อย่างนะคะ อาจจะพิมพ์ด้วยตัวหนา ทุกตัวข้อมูลเป็นตัวไม่หนาเป็นตัวบางหมดเนาะ อาจจะพิมพ์ด้วยตัวหนานะคะ แบบไม่ต้องขีดเส้นแค่ตัวหนามาเลย หรืออาจจะพิมพ์ด้วยตัวอักษรปกติแหละ แต่ว่าตรงที่เป็นชื่อหนังสือเราจะขีดเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะพิมพ์ด้วยตัวปกติทั้งหมดเลย แต่ว่าพอถึงชื่อหนังสือเราจะทำตัวเอียงนะ แต่ที่คุณครูเห็นนิยมเนาะก็อาจจะเป็นตัวที่เป็นตัวปกตินะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นชื่อหนังสือเนี่ยจะใช้เป็นตัวหนานั่นเองเนาะ ต่อมาปีที่พิมพ์นะคะ คือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นหนังสือเก่านะ อาจจะไม่ได้ระบุปีที่พิมพ์ซึ่งจะมีน้อยมาก ถ้าเป็นหนังสือเก่าอาจจะเป็นไปได้ ตรงที่เป็นปีพศเราจะเขียนในวงเล็บนะคะ แล้วก็เขียนเป็นมจุดปจุดปจุด อันนี้แปลว่าไม่ปรากฏปีนะคะมจุดปจุดปจุดแปลว่าไม่ปรากฏปีที่พิมพ์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีน้อยบ้าง ถ้าเรา ไปหาหนังสือในปัจจุบันมาเนี่ยไม่มีหรอกค่ะที่จะไม่มีปีที่พิมพ์เนาะ ต่อมาครั้งที่พิมพ์เป็นการระบุว่าจำนวนครั้งหนังสือเนี่ยพิมพ์ไปกี่ครั้งแล้วนะคะ ให้เขียนในกรณีที่พิมพ์ในครั้งที่ 2 เป็นต้นไป 2 3 4 5 6 7 8 คือเราไปเอาหนังสือเล่มไหนมาอ้างอิงเนาะ เป็นหนังสือเล่มที่พิมพ์ครั้งที่ 5 นะ ครั้งที่ 7 นะ เพราะว่าในแต่ละครั้งมันอาจจะมีการปรับปรุงเนื้อหาเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องใส่ไปด้วย แต่ถ้ามันเป็นพิมพ์ครั้งที่ 1 นักเรียนก็ไม่ต้องเขียนนะ นักเรียนก็ตัดคำว่า พิมพ์ครั้งที่ทิ้งไปได้เลยนะคะ เราลองมาดูซิว่าที่คุณครูอธิบายไปเนี่ยนักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงเนาะ ซึ่งในข้อสอบจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อสอบจะมี 5 ข้อเนาะ คุณครูจะให้ข้อมูลแบบนี้เลยนะคะสมมติข้อที่ 1 บอกว่าหนังสือครัวไทย พิมพ์ครั้งที่ 2 โดยทวีทัพหงวิวัฒน์พิมพ์เมื่อพ.ศ. 2554 จำนวน 221 หน้า ราคา 130 บาท พิมพ์ที่สำนักพิมพ์กลางแสงแดดเนาะ กรุงเทพมหานคร ดังนั้นสิ่งที่ต้องเริ่มต้นอันแรกคืออะไรคะ เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อ ชื่อของเขาคือ ขออนุญาตเขียนเนาะ นักเรียนอาจจะลายมือไม่สวยนะคะ ชื่อทวีทอง มีเคาะหนึ่งครั้งก็คือเว้นเนาะ แล้วก็เขียนนามสกุลของเขา หงวิวัฒน์นะคะ เสร็จแล้วก็หยุดที่จุด พอมาชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้วก็เคาะหนึ่งเคาะนะคะ ตามด้วยปีพศที่พิมพ์เนาะ คุณครูก็เว้นหนึ่งเคาะ แล้วคุณครูก็วงเล็บ ปีพศที่พิมพ์คือ 2554 แล้วก็ปิด แล้วก็จุด แล้วก็เว้น ต่อมาตามด้วยชื่อของหนังสือนะคะ ตามด้วยชื่อหนังสือคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนสีละกัน เพราะว่าไม่สามารถเขียนเป็นปากกา ไม่เปลี่ยนสีดีกว่า เขียนเป็นสีเดียวกันก็ได้เนาะ ชื่อหนังสือว่าครัวไทย เนาะ แล้วก็จุด ตรงนี้คุณครูอาจใช้เป็นขีดเส้นละกันเนาะ แล้วก็เว้นวรรค คราวนี้ในหนังสือบอกว่าเขาพิมพ์ ครั้งที่เท่าไหร่ พิมพ์ครั้งที่ 2 ถ้ามีพิมพ์ครั้งที่ 2 เราก็ เขียนไปเลยว่าพิมพ์ ครั้งที่ 2นะคะ ขออภัยลายมือไม่สวยเนาะแล้วก็จุด สมมุติว่าหน้ากระดาษของนักเรียนจบแค่นี้ นักเรียนไม่สามารถเขียนในบรรทัดนี้ได้เนาะ นักเรียนเอามาเขียนต่อนะคะ เอามาเขียนต่อในบรรทัดที่ 2 นักเรียนก็ต้องนับตั้งแต่เนี้ย7ตัวอักษรนะคะ ตัวที่ 1 2 3 4 5 ตัวที่เคาะ 6 ตัวนี้ 7 เราจะเริ่มเขียนตรงนี้ตรงตัวงองู คือตัวที่8เนาะ ตัวที่8นะคะ คุณครูต่อไปก็จะเป็นอะไร เป็นสถานที่เนาะ สถานที่ คุณครูจะเริ่มเขียนให้ตรงกับงองูนะคุณครู สถานที่ก็จะเป็นกรุงเทพมหานคร เสร็จแล้วก็จะต่อด้วย 2 จุดแบบนี้ แล้วก็เว้นวรรคหน่อยนึงนะคะ เป็นชื่อของสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์อะไร แสงแดด แบบนี้แล้วก็จุด อันนี้ถือว่าเป็นการเขียนบรรณานุกรม เห็นเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ใช่ว่านักเรียนเห็นข้อมูลที่ครูให้ข้อสอบนักเรียนก็เขียนแบบนี้เนาะ นักเรียนต้องไล่จากชื่อนะคะ นามสกุล ปีที่พิมพ์ ชื่อหนังสือนะคะ นักเรียนตอนข้อสอบนักเรียนไม่สามารถใช้สีแตกต่างนั้น นักเรียนก็ใช้การขีดเส้นใต้ก็ได้เนาะ พิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่ ถ้าไม่มีก็ตัดทิ้ง ถ้ามีก็เขียนไปเนาะ แล้วก็ต่อด้วยสถานที่พิมพ์ แล้วก็ชื่อของโรงพิมพ์นั่นเองนะคะ ต่อมาลองข้อที่2สิ ดูสิ อันนี้ขออนุญาตไม่อ่านเนาะ คุณครูขอเขียนเลยละกันนะคะ เสียงก็แหบเนาะ น่าจะรำคาญสักหน่อยหนึ่ง ขึ้นด้วยชื่อนะคะ คำว่าโดยแม่อนงตรงเนี้ย น่าจะเป็นนามแฝงของเขาเนาะ น่าจะเป็นนามแฝง ดังนั้นเราก็จะเขียนไปเลยว่าแม่อนง ถ้าเป็นนามแฝงเราก็จะเขียนว่า นามแฝงแล้วเราก็จุดจบนะคะ ต่อมาตามด้วยปีพศเว้นหน่อยนึง ปีพศที่พิมพ์ก็คือ 2516 นั่นเอง ปิดวงเล็บแล้วก็จุดนะคะ ต่อมาตามด้วยชื่อหนังสือ ชื่อหนังสือก็คือ นิราศหัวใจนะจ๊ะ นิราศหัวใจ อ่ะ อันนี้เป็นชื่อหนังสือ คุณขออนุญาตขีดเส้นใต้ แล้วก็จุด สถานที่พิมพ์อยู่ที่ไหนบอกไหม ครุสภาไม่รู้แหละ อะไรที่เราไม่รู้ก็อนุโลมเหมาว่าเป็นกรุงเทพมหานครไปก่อนเนาะ ซึ่งครุสภาจริงๆแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ กรุงเทพมหานครเนาะ เสร็จแล้วก็จะจุด2จุดเว้น1อัน แล้วก็เขียนว่า องค์การ สถานที่พิมพ์คือ องค์การ ค้า ของ คุรุสภาแบบนี้แล้วก็จุดนั่นเองนะคะ อันนี้เนาะสมมติว่าในบรรทัดเดียวจบเนาะต่อมาเดี๋ยวรีบทำเลยคุณครูกลัวคลิปมันจะยาวเนาะ อันนี้นะคะขึ้นชื่อเนาะ อันนี้มีตำแหน่งมีหน้าที่นะคะ เราเอาชื่อก่อน ชื่อสมมติว่าเป็นหนังสือแบบนี้ เราต้องขึ้นด้วยคำว่า บรม ไตรโลกนาถ แล้วตามด้วย ลูกน้ำหรือคอมมาตรงนี้เนาะ แล้วตามด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ยศถาของเขาคือ สมเด็จ พระนะคะ สมเด็จพระเสร็จแล้วก็จุด นะ อันนี้สำหรับชื่อตำแหน่ง ต่อมาตามด้วยปีพศ 2516 ปิดวงเล็บแล้วก็จุดตามด้วยชื่อหนังสือหนังสือคือ มหาชาติคำหลวง มหาชาติ คำหลวงขีดเส้นแล้วก็จุด ต่อมาตามด้วยสถานที่ พิมพ์ที่กรุงเทพมหานคร นะคะ แล้วก็ยังไงจุดจุดแล้วก็ชื่อสำนักพิมพ์คือ คลัง วิทยาแล้วก็จุดนะคะ ต่อมาเล่มที่4นะคะ เล่มที่4โอ้โหอันนี้ให้ข้อมูลเยอะจังเลยนะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูซิเอ๊ะ มีชื่อผู้แต่งไหม ไม่มี แสดงว่าอันนี้เขาใช้ มหาวิทยาลัยเป็นคนเขียนขึ้นมาดังนั้นเราพอถ้าเราไม่มีชื่อผู้แต่งเราก็ใช้สถานที่นะคะ ก็ใช้เป็น จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จุด เนาะตามด้วยปีพศค่ะ 2552 เนาะนะคะ แล้วก็ตามจุดแล้วก็ตามด้วยชื่อหนังสือคือ การ ค้นคว้า และการ เขียน รายงานจุดนะคะ จุดตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นเรื่องของหนังสือเป็นปีที่พิมพ์ พิมพ์บอกแล้ว ต่อมาที่จริงตามปกติต้องจะตามด้วยอะไร ต้องตามด้วยสถานที่ใช่ไหมคะสถานที่เราก็รู้อยู่แล้ว คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์อยู่ที่ไหน กรุงเทพแหละเนาะ คุณครูไม่สามารถที่จะต่อในบรรทัดนี้ได้ คุณครูก็มานับอีก 7 ตัวอักษร 1 2 3 4 5 6 7 ตัวที่ 8 เราจะเริ่มตรงนอนเนนเนาะ เราก็จะมาเริ่มตรงนี้เป็น กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็จุดจุดจุดเนาะ แล้วก็พิมพ์หน่อย เขาพิมพ์ในโครงการของเผยแพร่ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมด เราก็ต้องเขียนเลยว่า โครงการ เผยแพร่ ผลงาน คุณครูขออนุญาตไม่เขียนเนาะ ก็คือลอกไปทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เลยโครงการจนถึงคณะนี่นะ มหาวิทยาลัยนะคะ และสุดท้ายก็ต่อด้วยจุดนั่นเองเนาะ ขออภัยที่เขียนไม่หมดนะ กลัวคลิปจะยาวเกินไปอ่ะ มาอันสุดท้ายนะคะ อันนี้นะ ก็จะเห็นว่าเป็นหนังสือที่มีตำแหน่งมาอีกแล้ว ถ้าเป็นคนที่มียศถาตำแหน่งเนาะ เราขึ้นด้วยชื่อของท่านก่อนเนาะ ชื่อของท่านก็คือ ปรมา นุชิตนะคะ ชิโนรส อันนี้คือพระนามเนาะ อันนี้คือพระนาม แล้วก็มีคอมมาน้อยๆเนาะ แล้วก็บอกว่าตำแหน่งคือ สมเด็จ พระ มหา สมณเจ้านะคะ แล้วก็มีกรมพระอีก อันนี้คือตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งของเขาเนาะ แล้วก็จุดตามด้วยปีพศนะคะ 2543 เนาะ ชื่อหนังสือ ชื่อว่า ลิลิตตะเลงพ่าย นะคะ แล้วก็จุด พอมาบรรทัดนี้ไม่พอ นับมาเลยจ้า 7 ตัวเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวที่ 8 เราจะเขียนตรงชินี้เนาะ ก็เขียนเลย เอาครั้งนี้มันมีพิมพ์ครั้งที่ด้วยเนาะ นักเรียนมันมีพิมพ์ครั้งที่ด้วย คุณครูก็ไป ตรงตัวอัน เขียนไปเลยนะคะ พิมพ์ ครั้งที่ 2นะคะ แล้วก็จุด ต่อไปเป็นสถานที่ กรุงเทพมหานครเนาะ แล้วก็เป็น 2 จุด แล้วก็ตามด้วยสถานที่พิมพ์ตรงนี้ก็คือ โรงพิมพ์ ครุสภา ครูขออภัยคุณครูเขียนตรงนี้ไม่ครบเนาะ ครุสภานะคะ ลาดพร้าว แบบนี้แล้วก็จุดเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นการเขียน เวลานักเรียนทำข้อสอบนักเรียนก็จะต้องทำแบบนี้ แต่มันยังไม่จบ เพราะนักเรียนรู้แล้วนักเรียนจะเขียนยังไง การที่นักเรียนจะจัดเรียงบรรณานุกรมได้ การที่จะเรียงใครขึ้นก่อนขึ้นหลังไม่ได้อยู่ถึงความสำคัญ ไม่ได้จัดจากการปีที่พิมพ์ แต่เราเรียงนะคะ จาก ตัวพยัญชนะนั่นเอง อันนี้คือ 5 ข้อที่เราทำมาเมื่อกี้นี้เนาะ คุณครูก็เอามาเรียงเลย อันนี้ถามว่าเราจะเอาผู้ที่มีตำแหน่งขึ้นก่อนไหม ไม่ใช่นะ เราดูจากตัวพยัญชนะเนาะว่าอะไรมาก่อน ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดว่ามีตัวสระพยัญชนะเหมือนกันนะคะ เช่นตัวทอทหาร2ตัว ชื่อทวีกับชื่อทับทอง ทวีทองกับทับทอง ทอทหารขึ้นเหมือนกันเนาะ ก็มาดูว่าด้วยสระเนี่ยอะไรจะมาก่อนสระอะกับแม่อากาศ ก็ต้องเป็นสระอะก่อนเนาะ ทวีทองก็จะมาก่อนทับทองนะคะ แต่ในตัวอย่างอันนี้ตัวพยัญชนะไม่ได้มีซ้ำกันเลย นักเรียนก็ต้องเอามาเรียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยเนาะว่าเราเรียงแบบไหนนะคะ เราก็จะเอาเป็นจุก่อนเนาะ จอจานมาก่อนนะคะ ทอทหาร บอใบไม้ ปอปลา แล้วก็เป็นมอม้า ตรงนี้ถึงจะเป็นสระแอ แต่ตัวนี้ก็คือมอม้านั่นเองนะคะ นักเรียนก็ต้องทำข้อสอบแล้วก็ต้องเขียนออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถึงจะได้ 5 คะแนนในข้อเขียนเนาะ ข้อเขียนบอกเลยว่าออกการเขียนบรรณานุกรมนะคะ จะออกโดยที่จะมีข้อความเหมือนเมื่อกี้นี้เลย เป็นข้อความแบบนี้มาเห็นไหมคะ เป็นข้อความแบบนี้ นักเรียนจะต้องแปลให้เป็นการเขียนแบบบรรณานุกรมก่อน พอแปลเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะต้องนำมาเรียงนะคะนำมาเรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถึงจะได้คะแนนให้ครบเนาะ ตรงนี้ก็เป็นการสอนเนาะเราทบทวนนะคะ ให้นักเรียนเนาะในเรื่องของการเขียนบรรณานุกรมนะคะ ซึ่งความรู้เนี้ย